สวัสดีครับ อยู่กับเกม Anime Girl RNG วันนี้ผมก็เลยแต่งตัวเป็นตัวละครผู้หญิงมาเลยนะครับ จะได้เข้าธีมกับ Anime Girl ยังไงล่ะ ก็เป็นแบบ RNG นะครับที่จะสุ่ม ก็ตามนี้แหละครับ ผมว่าให้ภาพใน map อธิบายแล้วกัน อ่า แต่มันชื่อ map ว่า Anime Girl นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Anime Girl ยังไง อ๋อ Anime Girl อย่างนี้นี่เอง หนึ่งในสิบโอเค ตรงนี้น่าจะเป็นการเปิด auto ใช่ไหม ผมเข้าใจถูกไหม โอเคจริงด้วย มา มีแต่เกลือ เกลือเรื่อยๆ ตอนนี้ของผมแรสุดคือหนึ่งในสิบสาม โอเค เราใส่ไป เพิ่มลักแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ผมซื้ออะไรได้บ้าง ผมมีอยู่พันเหรียญ พันเหรียญผมซื้อเป็น นี่ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้านาที ผมว่าผมควรซื้อ เพราะงั้นผมจะซื้อเลยนะครับ เอานะ ปึ๊บ ถ้าคุณซื้อแล้วคุณจะไม่ได้ตังค์คืนนะ โอเคครับ ปาบ เหลือสามร้อย เรามาดูกันนะครับว่า potion ที่ผมซื้อไปแล้ว ใช้งานยังไง <laughs> นี่ไง potion นะครับ ผมใช้ไปแล้ว อุ้ย ทุกคน หน้าตรงนี้เปลี่ยนไป หลังจากกินยาเข้าไปนะครับ ว้าว เราได้หนึ่งในสามร้อยห้าสิบห้ามานะครับ อืม ตัวนี้หนึ่งในร้อยยี่สิบแปดได้ไหมง่าย อืม นี่คือดวง นี่คือดวงดีว่างั้น <laughs> นี่คือดวงดี ว้าว ได้เมกุมา น่ารักเชียว มา เรามาอัปเกรดกันเถอะ กดอัปเกรด แล้วก็เอาเมกุ อัปเกรดไป อัปเกรดไป อัปเกรด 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 เรียบร้อยครับ ตอนนี้เมกุเราเป็นห้าดาวที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย เราได้อความานะครับ หรือเราต้องเรียกให้ถูกตามเกมนี้ โอควา เราได้โอความา เราจะเปลี่ยนเป็นโอควานะครับ อ่า ผมเปลี่ยนเป็นโอควาละ มาโอความานี่ อ้าว โอควาผมดื้อมาก แป๊บนึงผมใส่นี้ก่อนละกัน พอยาหมด ผมจะ เอ๊ะ ผมสามารถกินยาไอตีบวกเลยได้ไหม ใดๆ เพราะงั้นผมจะทำการซื้ออัปเกรดลัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จึ๊บ โอ้โห เบากระเป๋าเลยครับ ทุกคน ไม่นะ แต่เราต้องทำเพื่อได้ summon ที่เก่งขึ้น เฮ้ย ได้หนึ่งในห้าร้อยมา อัปเกรดเข้าไป อัปเกรด ว้า อ๋อ summon ไอของเรามันจะเพิ่มจากตรงนี้นะครับ อันใหม่ที่ให้เรามานะครับ จากอันเดิม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันใหม่เป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมา สองเปอร์เซ็นต์ เอง แต่ก็ไม่เป็นไร ว้าว เราได้ตังค์ ทุกคนอย่าลืมมารับของตรงนี้นะ ใครที่ไม่รู้ว่ามีการรับของตรงนี้เหมือนผม มากดรับให้หมดเลยนะ เรารับหมดยังเอ่ย หมดแล้ว ข้างล่างเป็นดันเจียนนะครับ เฮ้ย เหมือนไรเดน มีเอฟเฟกต์ไรเดนด้วย อ๋อ เอาน้ำยามาขาย ถ้าเกิดแบบประมาณว่าอันไหนไม่ได้ใช้อะไรอย่างงี้ไหม วิว dungeon ว้าว dungeon มีอะไรพวกนี้เหรอ potion ของผมเนี่ย อุ้ย potion ดีด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ summon luck แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหรียญ ส่วนในนี้ให้ สิบเปอร์เซ็นต์ อัปเกรด แล้วก็ แปดเปอร์เซ็นต์ เหรียญนะครับ อันนี้เราจะยังไม่ใช้แล้วกัน เพราะว่ามันมี สิบเปอร์เซ็นต์ อัปเกรด เราจะมาใช้ในส่วนของเจ้านี่ ถ้ามันหมด หรือเราใช้ได้เลย ผมว่าเราน่าจะใช้ได้เลยนะครับ ว้าว ร้อยเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เข้ามา dungeon นะครับ จะมีด้านล่างที่ลงไปไหนไม่รู้ Flood Cave หรอ แปลว่าอะไร รู้จักแต่ flood ที่แปลว่าน้ำท่วม ผมกินสองอันเลยแล้วกันผมว่า สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โหดมาก ผมจะลองไปสีแดงที่ใกล้ที่สุดก่อนนะ โอ้ ผมว่าน่าจะถูกต้องแล้วนะครับ ก็คือให้เราไปจุดสีแดง ว้า มันต้องไปตรงนู้น อีกเหรอ ว้าว ผมได้อะไรเมื่อกี้ ผมผ่านดันเจียนแล้ว แล้วผมได้อะไร ได้แค่นี้อะนะ แค่นี้ แล้วเก็บอีกรอบได้ไหม รู้สึกว่าเราจะได้เจ้าตัวใหม่มานะครับ คืออะไรสักอย่าง ห้าร้อยเจ็ดสิบ มีทางให้ลงมาทางนี้นะ อืม ทางลงจริงด้วย ว้าว โอเค ผมจะโชว์ผ่านรอบเทคเดียวครับ ฮะ <laughs> ปึ๊บ เราได้อะไรมา ได้อะไรมาไหม นอกจาก quest ได้แค่ quest อย่างนั้นเหรอ โอเค มีอะไรอีก มีอะไรให้ผมพิชิตอีกไหม ผลประกอบการของเรา ดูเหมือนแรสุดก็จะเป็น อัพ เจ้าสติ๊กสไตอะไรก็ว่าไป บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ